เดี๋ยว พูด
ครับหลังจากน้ำเต็มสระ ของเราแล้วก็ ทำ ที่ระบายน้ำนะครับ จุดที่2นะครับที่ระบาย ออกมาหา ที่นาของเพื่อนบ้านนะครับ ปรากฏว่าปีนี้ก็ไม่ได้ทำนานะครับไม่มีน้ำเลย ก็ระดับน้ำที่อยู่ในที่นาของเราก็สูงกว่านะครับตอนนี้ ระดับที่อยู่ในสระก็สูงกว่า ก็เร่งระบายน้ำออกก่อนนะครับเพราะว่า ด้านบนกำลังทยอยลงมาแล้วนะครับ เกือบทุกจุดแล้วครับที่เราได้วางท่อ ไล่ลงมานะครับ ก็ทยอยให้มันลงมานะครับเป็นเปรียบเสมือนแก้มลิง เปรียบเสมือนคล้ายๆกับเขื่อน ที่คอยรับน้ำในแต่ละจุดไม่ว่าจะเป็นจุดด้านบน บนสุดนะครับ
เขื่อนลิง
จุดบนสุดจุดกลาง
เขื่อนลิง ชัดๆเขื่อนลิงพ่อ
แล้วก็ ลงมาในที่นา
เขื่อนลิงพ่อปีนไป
ก็ขุดช่วยกันนะครับ ตอนนี้ก็ถึงจุดที่ให้
ขอขุดช่วยกัน
ขุดสิขุดช่วยนะต้อมสิ <laughs> ระวังโดนนะต้อมนะ ก็สังเกตเห็นน้ำในสระตรงนี้ ก็สูงกว่า
ต้องคอย
นะครับ
ใจนะสิ
เดี๋ยวพาไปดูตรงที่เราเปิดไว้แล้วนะฮะ ว่าน้ำประมาณไหนเพราะว่าเปิดไว้ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วครับ
โอ้ แล้วลอง
ก็ทยอยไหลอยู่
เจ็ดมากับ
นี่ครับ สระตัวนี้จะเป็นสระที่ รับน้ำจาก ที่เราบายพาสมานะครับอย่างที่ให้เพื่อนๆชมนะครับ ก็ พอบายพาสมาจากด้านบนนะครับไม่ให้ลงที่นานะครับ มาถึงจุดนี้ก็เป็น น้ำระดับสูงขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้ก็ ปล่อยให้เขาไหลออก ไปบ้างนะครับ ถ้ามีพายุเข้านะครับอีก ถ้ามีน้ำเติมเต็มเข้ามา หากไม่มีที่ระบายออก ก็คงจะท่วมที่นาเราแบบ ท่วมหากันทั้งหมดเลย เนื่องจาก น้ำเข้ามาแล้วไม่มีที่ออกนะครับเพราะว่า คันล้อมของเราเราทำไว้ใหญ่พอสมควรนะครับ ประมาณ2 เมตรนะฮะคันล้อม กว้าง2 เมตร ครับ กั้นไปด้วยนะครับเผื่ออาจจะมีปลาแต่จริงๆแล้วเรายังไม่ได้ปล่อยนะครับ เราดูสถานการณ์เดือนนี้นะครับเดือนหน้า ถ้าน้ำอยู่ตัวแล้วก็ปรับสภาพน้ำไปเรื่อยๆนะครับ3 เดือนแล้วนะครับที่ขุด สระเราก็เลี้ยงแหนแดงเลี้ยง พืชน้ำไว้นะฮะ รอนะครับ เอาแบบให้มั่นใจที่สุดนะครับปล่อยปลาลงไปแล้วเขาไม่ตาย ให้น้ำปรับสภาพตัวเองสระ เอาขี้วัวนะครับปุ๋ยคอกมูลสัตว์ลง พอสมควรแล้วนะครับตอนนี้ จะมีพืชน้ำมีแพลงก์ตอนมี สิ่งมีชีวิตที่ ให้ปลาได้อาศัยแล้วก็กิน นะครับเมื่อที่เราปล่อยลงไป นี่ครับท่อตรงนี้นะครับ เขาก็ไหล อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับจนกว่า น้ำจากสระ รับน้ำด้านบน จะอยู่ในระดับที่ พอดีกันเขาจะหยุดไหลนะครับ <coughs> ลงท่อเป็น ท่อเสริมมาอีกท่อหนึ่งนะครับ เพื่อที่ให้น้ำจากคลองไส้ไก่ เขาก็ลงมาด้วยนะครับ เพราะเนื่องจากตอนนี้ก็ในที่นากับคลองไส้ไก่ เป็นน้ำที่ระดับสูงพอสมควร เรียกว่าสูงเลยแหละฮะเกินความจำเป็นแล้วครับ นี่ครับ น้ำในที่นากับคลองไส้ไก่ตอนนี้ถึงกันหมดแล้ว ก็ คูคันตรงนี้นะครับก็ อาจจะเล็กไปนิดนึงนะครับ ซึ่งไม่สามารถ กั้นน้ำ ในแปลงตรงนี้ได้ เลยนะครับ ก็ไหลถึงกันแล้วนะครับ ทั้งขุดทั้งถมนะต้อม <laughs> แม่จอมพลังนะครับ ที่ถ่ายคลิปนี้ก็ไม่ได้ให้ ขุดคนเดียวหรอกครับ ก็จริงๆก็เขาขุดเยอะที่สุดนะครับ ช่วยกันนะฮะ พอน้ำถึงแล้วก็ใส่ตะข่ายเหมือนสระเมื่อสักครู่นี่ครับ กั้นไว้ด้วย
ปล่อยน้ำมาเริ่มหมด
พ่อดูหนู พ่อดูหนูกำลังเคลียร์หญ้าอยู่
<laughs> น้าต้อมขุดแล้วก็ถล่มลงไปอีกแล้วเดี๋ยวน้าต้อมก็จะถล่มลงไปอีกแล้วตรงเท้านะ แล้วก็ขุดขึ้นมาใหม่
น้ำกระเด็นมาใส่หนูแล้วนะเต้พูดยังไง
ถอยออกถอยออกถอยออก เริ่มไหลแล้วน้ำเริ่มไหลแล้ว น้ำเยอะเกิน เราจะต้องให้มันออกไปข้างนอกบ้าง
เอาออกตรงทางกันขึ้นไป ทางกันสองหลับน้ำ
ขุดเลยขุดเลยขุดช่วยนะต้อม น้ำกำลังมาแล้ว
น้ำกำลังมาละ น้ำกำลัง มาหาพวกเราแล้ว ขอเคลียร์หญ้าหน่อยแล้วกัน
มาหมดบัตร ปล่อยน้ำไปหามึงเยอะ
น้ำกำลังมาแล้ว เอาออกใน
จริงๆในทุกๆปีนะครับจะไม่ได้ปล่อยน้ำออกมาแบบนี้เลยนะครับ <laughs> แค่น้ำอยู่ในที่นาก็จะไม่เพียงพอนะครับ
อยู่ ออกออกออก
<laughs> เอาช่วย อยากจะช่วย เป็นทุกอย่าง แต่ที่สุดน้ำก็ไหลแล้วเหลือตรงกลางอีกนิดนึงตรงนู้น ตรงกลางยังกั้นน้ำไว้อยู่เลย ระวัง <laughs> โดนเท้านะต้อมนะ
ใส่น้ำนี่มันยากจริงๆ
ก็น่าจะได้แล้วครับ เดี๋ยวทาง ก็ใส่ตะข่าย ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ถ้าน้ำมันออกไปในระดับที่ ต่ำกว่าที่เรา
ให้มันเลี้ยวมาทางนี้
ทำร่องน้ำออกมา มันก็จะหยุดไหลของมันเองนะครับ ก็เรียกว่าให้ส่วนเกินออกไป ถ้ามีน้ำเติมเข้ามาฝนตกเข้ามาเพิ่มก็มันก็จะได้ออกไป จะไม่มีผลกระทบด้านบนนะ สระด้านบนสระด้านล่างตรงนู้น ก็เลี้ยงปลาไปแล้วนะ จะได้อยู่ในระดับที่ควบคุมได้ นะ เดี๋ยวเขื่อนจะแตก เพราะว่าคันนาตรงที่เราขุดน่ะ มันจะแตกแล้ว <laughs> โอเคแล้ว โอเคแล้ว นะครับ ลาท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ทุกท่านที่ติดตามโคกหนองนา โมเดล ของใคร
โมเดล EP พิเศษ
EP ไหน
X The Shop
<laughs> เหรอ X The Shop มาจากไหน X The Shop <laughs> หนูแต่ละ